ข่าวด่วน บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเขมร อยู่ๆ เสาก็หายไป คาดว่าอาจจะมีโจรมาขโมยเสาบ้าน มันก็เลยทำให้บ้านถล่มลงมา เจ้าของบ้านร้องวอนโจรที่เอาเสาบ้านไปกลับมาคืนด้วย ตำรวจเขมรเร่งสืบสวนต่อไป รายงานสำนักข่าวเมียงพระนิว
มาแล้ว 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 ผู้บ่าวเขมรมาแล้ว เสาขนาดนี้น่าจะใช้ได้มั้ง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว หลบทางให้คนหล่อหน่อยเร็ว เสาบ้านใครก็ไม่รู้ ขอยืมเอาไปตีพวกหัวทหารเสียมก่อนเด้อ เดี๋ยวเอาไปคืนเด้อ บ๊ายบือ
ตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านหนองจาน ตรงจุดที่ชาวเขมรได้มาประท้วงนั้น ตอนนี้พวกเขานั้นก็ได้ทำเพิงที่พัก เพื่อที่จะปักหลักปักฐาน ให้ชาวบ้านเขมรในพื้นที่นั้นได้ผลัดเวรยาม มาเฝ้าพวกทหารเสียมกัน เพื่อไม่ให้พวกทหารเสียมนั้นมาล้อมลวดหนาม แล้วก็ยึดแผ่นดินของเราไปอะนะ แล้วส่วนเรื่องที่ทางผู้ว่าสระแก้วนั้น บอกให้คนเขมรในพื้นที่ที่บุกรุกเข้ามาสร้างบ้านในประเทศไทยนั้นออกไป พอชาวบ้านเขมรในพื้นที่พอรู้เรื่องนี้ พวกเขาก็บอกว่า กูไม่ออก ถ้ากูออกแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าคืนพื้นที่ให้กับประเทศไทยไป พวกตูก็ไม่ได้อยู่อยู่ดี มันก็เลยทำให้พวกเขานั้นต้องมาเฝ้าเวรยามระวังพวกทหารเสียมอะนะ เพราะว่าถ้าพวกเราเผลอไป พวกทหารเสียมมันจะเข้ามารื้อบ้านของเราอย่างแน่นอน แต่ที่น่าแปลกใจฝ่านั้นก็คือ ส่วนมากคนที่มาเฝ้าในพื้นที่ตรงนี้ เขาว่ากันว่ามีกำนันท่านหนึ่งอะนะ ที่เป็นกำนันเขมร แล้วก็มีเมียเป็นคนไทย เขาว่ากันว่าเขาได้เกณฑ์คนพวกนี้มานะ แล้วก็ให้ค่าจ้างตอบแทน เพื่อมาสร้างสถานการณ์นี้ ทำให้ชาวโลกได้เห็นว่า ชาวบ้านในพื้นที่มีจำนวนมากมายซะเหลือเกิน แต่ที่จริงแล้วชาวบ้านในพื้นที่นั้นก็มีไม่กี่คนหรอกนะ เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่นั้น ถึงแม้ว่าคนเขมรจะถือสิทธิ์ แต่ที่จริงบางส่วนก็เป็นของคนจีนไปแล้วอะนะ โดยที่มีกำนันท่านหนึ่งในเขมรเป็นนายหน้าขายที่ดินนั่นเอง ส่วนชาวบ้านที่อยู่นั้นก็เป็นแค่นอมินีเท่านั้น อันนี้จะจริงหรือไม่ก็ไม่รู้ มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ บ้าบอจริงเชียว
มึงว่าเขามีจ่ายให้ประเทศไทยหรือเปล่าวะ
พี่เหมียวพูดอะไรเพ่
อ้าว โทษ โทษ แพ้เสียงในหัว ปากมันพูดไปเอง โทษ โทษ กูลืมไปว่าข้าราชการแถวนั้นจะต้องเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความยุติธรรม เป็นคนมีจริยธรรม มีศีลธรรม เป็นคนที่ถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่มีสิ่งไหนที่จะทำให้ข้าราชการแถวนั้นหวั่นไหวได้ เพราะพวกเขานั้นทำเพื่อแผ่นดินของเรา
ที่พี่เหมียวพูดมานี่ มันข้าราชการประเทศไหนเพ่
อ้าว ก็ประเทศไทยนี่แหละ
จริงเหรอเพ่
จ๋า
พี่เหมียวเพ่สงสัยอยู่เรื่องนึงนี่
มึงสงสัยอะไรวะ
ทำไมพอทหารไทยจะขยับทำอะไรที่ไหนเมื่อไรเวลาใดนี่ แล้วทำไมชาวบ้านเขมรเขารู้ล่วงหน้าก่อนนี่
อ๋อ ชาวบ้านเขมรแถวนั้น เขามีหมอผี ยังรู้อนาคตได้ ระดับทหารไทยข้าราชการไทยจะทำอะไรข้าวไม่รู้หรอก มันเป็นเพราะว่าหมอผีในหมู่บ้านมันยังรู้ก้อนนั่นเอง
แล้วพี่เหมียวเพ่พวกชาวบ้านคนเขมรเขาถือไม้เขาถืออาวุธมาขนาดนี้นี่และอีกอย่างพวกนี้เขาก็บุกรุกแผ่นดินไทยอีก แล้วทำไมทางประเทศไทยนี่ ถึงไม่ใช้แก๊สน้ำตาปาใส่พวกเขาละเพ่เพื่อสลายการชุมนุมของพวกเขมรนี่ ถ้าทหารไทยหรือตำรวจคุมฝูงชนของประเทศไทยนี่ปาไปสักลูกสองลูก พวกเขมรมันก็กระเจิงแล้วนี่ และอีกอย่างคนเขมรก็ไม่น่าจะรับมือแก๊สน้ำตาของประเทศไทยได้นี่เผลอๆไอ้พวกนี้มันปิดหูด้วย เพื่อไม่ให้แก๊สน้ำตามันเข้าหูมัน
นี่ไง มึงมีความคิดแบบนี้ไง มึงถึงไม่รู้เรื่องไง มึงเกิดเป็นแมวเสี่ยม แต่มึงไม่มีความรู้อะไรเลยล่ะ
ข้าผิดตรงไหนท่านพี่นี่
หัดเสดิมแล้วเจ้าไม่มีความผิดดอก แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าแก๊สน้ำตาเนี่ย พวกหน่วยงานข้าราชการไทยเขาเอาตังค์ที่ไหนซื้อ
เอาเงินมาจากที่ไหนหรือท่านพี่
ก็เงินงบประมาณแผ่นดินไง
อ๋อ
แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่างบประมาณของแผ่นดินนั้นเอามาจากไหน
เริ่มยากแล้วนี่ ข้าพเจ้าไม่รู้ท่านพี่
งบประมาณแผ่นดิน ส่วนหนึ่งก็เอามาจากภาษีประชาชน ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือภาษีของคนไทยเรานี่แหละ
แล้วมันยังไงต่อท่านพี่
สรุปคือไอ้แก๊สน้ำตาเนี่ยมันก็มาจากภาษีคนไทย
แล้วไงพี่
แล้วมึงคิดว่าถ้าเอาแก๊สน้ำตาไปปาไอ้พวกเขมรมันก็เหมือนกับเอาภาษีของเรานั้น เอาไปปาเอาไปทิ้งให้พวกเขมรมันซะงั้น
แล้วยังไงต่อพี่
มันก็เลยทำให้การใช้แก๊สน้ำตานั้นต้องใช้กับคนไทยเท่านั้น เพราะมันคือภาษีคนไทยนั่นเอง ภาษีของชาติต้องใช้กับคนในชาติเท่านั้น เมียงพระสุดๆไปเลย
เฮ้อสมองไปหมดแล้วนี่ ต่อมาก็คือเรื่องของพี่ออสโฟเอสเขมรท่านเนียนะ เจ้าของวีรกรรมสุดติงตอง ไทยเปิดเสียงสลายการชุมนุม พี่แกไปอุดจมูกซะงั้น บ้าบอ กับเรื่องที่คนไทยนั้นอาจจะสงสัยว่าสิ่งที่พี่แกห้อยคออยู่นั้น มันคืออะไรกันแน่ บางคนก็บอกว่ามันคือเขี้ยวหมูป่า บางคนก็บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของงาช้าง บางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่ง
กระดูกยุงหรือเปล่า
แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้พวกเรานั้นสงสัยเป็นอย่างมาก ในที่สุดเราก็หาเจอนะ ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วสิ่งที่เขาห้อยคอนั้น มันก็คือสิ่งนี้นี่เอง แล้วนี่ก็คือโรงงานทำเขี้ยวปลอม กระดูกปลอมเขมรนะ คุณอยากได้เขี้ยวอะไรของสัตว์ชนิดไหน เราทำได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือ เขี้ยวหมูป่า เขี้ยวหมา เขี้ยวทีเล็ก ทางเขมรของเรานั้นสามารถทำได้หมดเลยนะ
มีกระดูกยุงไหมจะขอบูชาสักชิ้นหนึ่ง
ส่วนขั้นตอนการทำนั้นก็คือ เราก็จะเทของเหลวชนิดหนึ่งอะนะ ใส่ลงไปในแม่พิมพ์ พอแห้งแล้วก็แกะแม่พิมพ์ แล้วก็จะออกมาเป็นเขี้ยวอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วแต่รูปทรงที่ต้องการเลย พอได้เขี้ยวตามที่ต้องการแล้ว เสร็จแล้วก็เอาไปลบคมขัดให้มันเงางาม เพื่อให้ชิ้นงานนั้นสวยงามต่อไป
โอ้โห นี่มันทำเป็นกระบวนการเลยนี่หว่า
พออันไหนเสร็จแล้วก็ผูกเชือกเกียมบูชาได้เลยนะ หรือท่านใดที่สนใจไซส์พิเศษก็สั่งทำได้อะนะ ท่านจะเอาเขี้ยวไซส์ไหนก็บอกมาได้เลย เรามีทุกไซส์ท่านเลือกเลยอะนะ
โอ้โห ขนาดเขี้ยวยังปลอมเลย สมแล้วที่เป็นเขมร ไอ้สอง มึงคิดว่าพวกเขาจะส่งขายมาประเทศไทยบ้างหรือเปล่าวะ
ไม่เหลือซอสเพ่ พออันไหนเสร็จแล้วก็ทาสีได้เลย เพื่อความเนียนตามต้องการนะ แล้วก็เสร็จแล้วสำหรับเขี้ยวปลอมนั่นเอง แล้วก็เอาไปบูชาห้อยคอตามใจชอบได้เลยนะ
เออ ถ้าเอาไปบูชาห้อยคอ จะติงต๊องเหมือนคนนี้หรือเปล่าวะ แล้วถ้าวันดีคืนดี เขาวิ่งหนีทหารเสียมขึ้นมา แล้วสะดุดล้ม แล้วไอ้เขี้ยวหมูบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย มันไปทิ่มคอตุยขึ้นมา ทำไงวะเนี่ย
ก็ถือว่าซวยไปเพ่
แล้วเมื่อไหร่พวกเขมรพวกนี้เขาจะย้ายออกไปจากหมู่บ้านวะนะ
เดี๋ยวน่าจะมีอะไรที่ทำให้กระตุ้นให้พวกเขาออกไปเองล่ะเพ่
ฮ่า อยู่บ้านคนอื่นจนเคยตัว พอเจ้าของไร่ก็ไม่ยอมออก เชิญแล้วกูก็ไม่ออก ประกาศแจ้งแล้วกูก็ไม่ออก บอกเท่าไหร่กูก็ไม่ยอมออก ช่างเป็นผู้อาศัยที่หน้าด้านหน้าทนซะจริงๆ ท่านใดที่กดเข้ามาดู กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ใบมะกรูดให้กับพวกเราด้วยเด้อ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ มีงประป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 ะ